นายเจริญหยงสตาที่ปรึกษากลุ่มสหกรณ์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจังหวัดตรังร่วมหารือและติดตามการแก้ปัญหาราคากุ้งตกต่ำโดยระบุว่าทางเครือข่ายจะรอฟังคำตอบจากรัฐบาลที่รับปากว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งหลังจากประสบปัญหาราคากุ้งต่ำกว่าทุนและยังพบปัญหาห้องเย็นไม่รับซื้อกุ้งจากเกษตรกร เบื้องต้นทางกรมการค้าภายในรับปากว่าจะดำเนินการตามข้อเสนอของคณะกรรมการบริหารจัดการห่วงโซ่การผลิตกุ้งทะเลและผลิตภัณฑ์หรือชิมบอร์ดว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรโดยเป็นการกระจายสินค้าให้กับผู้บริโภคภายในประเทศจำนวน 7,000 ตันเป็นการชดเชยส่วนต่างกิโลกรัมละ 20 บาทและมีเกษตรกรเสนอรายชื่อไปแล้วรวมกว่า 2,000 คนแต่ยังไม่ได้อนุมัติงบประมาณว่าต้องใช้วงเงินเท่าไหร่โดยจะให้คำตอบในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ค่ะและจะเริ่มโครงการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตามเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งมองว่าการแก้ปัญหายังไม่ตรงจุดเป็นแค่การประคองสถานการณ์ให้เกษตรกรมีเงินทุนในการเลี้ยงต่อเท่านั้นส่วนการลดต้นทุนด้านอื่นๆยังไม่มีการตอบรับ นอกจากนี้เกษตรกรยังตั้งข้อสังเกตนะคะว่าห้องเย็นอาจจะลักลอบนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศเนื่องจากห้องเย็นหลายแห่งปฏิเสธรับซื้อกุ้งจากเกษตรกรจากที่บางแห่งเคยรับซื้อวันละ100 ตันตอนนี้เหลือไม่ถึง10 ตัน และแม้จะมีประกาศว่าไม่มีการลักลอบนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศจึงไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ราคากุ้งตกต่ำ กลุ่มเกษตรกรจึงเสนอให้รัฐตั้งคณะทำงานร่วมกันตรวจสอบสต็อกห้องเย็นทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง